ว้าวอันนี้ให้ดูครับมีไฟด้วยนะครับผม เป็นหัว8 พินนะครับ แต่ว่าสายผมมันสั้นผมมีหัวต่อจากตัวเก่าเนาะ RTX 2060 นะครับผม ตอนนี้ผมหยุดอยู่นะครับ สวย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 ให้ดูก่อนให้ชม นี่ ก็เหมือนฮาร์ดดิสก์ด้วยครับ พัดลม3ใบ ก็ผมใช้ ตัวพ่วงการ์ดจอนะครับจะรกๆหน่อยเพื่อนๆเห็นไหม สายสีฟ้าเนี่ยสายล่างเห็นไหมตรงนิ้วผมอะ แล้วก็การ์ดจอ3ใบครับทั้งหมดบนแผงนี้สายไฟรกนะครับยังไม่ได้จัดเลยยังไม่มีเวลาก็คือพอเวลาได้ตัวใหม่มาก็คือเอาเสียบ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 เลยนะครับ นี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีชาวเหมืองนะครับผมสวัสดีชาวเหมืองเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปผมหรือว่าคลิปนี้ก็คือจะเป็นชาวเหมืองทั้งนั้นนะครับหรือว่าคนที่กำลัง ตัดสินใจหรือว่าสนใจที่จะขุดบิตคอยน์นะครับผม ปากก็บอกว่าขุดบิตคอยน์นะครับแต่เราไม่ได้ขุดบิตคอยน์นะครับเราขุดเหรียญอื่นแต่แค่มันแปลงเงินหรือว่าซื้อขายกันออกมาแล้วค่าตอบแทนออกมามันเป็นสกุลบิตคอยน์เท่านั้นเองนะครับผม แต่ของผมก็คือขุดแต่ใน NiceHash นะครับผม NiceHash Miner เนาะยังไม่ได้ไปขุดตัวอื่นเพราะว่าผมเอาที่สะดวกก่อน เราเหมืองเรายังไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็เลยเอาเป็นแค่นี้ก่อนวันนี้ผมกำลังขับรถอยู่ครับผมกำลังขับรถไป เอาการ์ดจอนะครับผม เป็น1070นะครับผมแรม8กิกนะครับผมพอดีว่าซื้อมือสองได้จากในกลุ่มของ บอกได้ไหมอ่ะไม่บอกดีกว่านะครับผมไปในกลุ่มบิตคอยน์แล้วกันครับผม กำลังขับรถไปเอาอยู่นะครับผม ก็เสียงเขาบอกว่าเสียงแบบคนโคราชเขาบอกว่าขุดได้ประมาณแรงขุดได้ประมาณ25นะครับโดยไม่ OC นะครับผมหรือว่า overclock นะครับผม ก็คือผมก็ซื้อไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่ overclock ก็ไม่เป็นไรครับผมเอาเท่าที่มันได้แล้วกันเพราะได้มาราคาถูกอยู่ก็เลยสนใจว่าเอาไว้ดีกว่า ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อน ถ้ายังไงก็คือขายเป็นเกมเมอร์ได้ ขายสำหรับเกมเมอร์นะครับเกมเมอร์อย่าต่อว่ากันนะครับผม ตอนนี้กำลังขับรถไปนะครับก็ใช้ขากล้องนะครับผมไม่มีดราม่าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันขุดได้เท่าไหร่กันนะครับผมถ้าไม่ OC นะ จะบอกว่าได้ราคามาถูกมากไม่รู้ว่าจะโดนต้มโดนแกงหรือว่าโดนอะไรกันแล้วตามแต่ว่าก็ลงขายในกลุ่ม สำหรับชาวเหมืองแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าได้กี่บาทครับผม อันนี้ก็เวลากลางคืนแล้วนะครับผมได้การ์ดมาแล้ว 1070นะครับ8กิกนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับเพื่อนๆต่อเนาะอันนี้เป็นช่วงกลางคืนนะครับผมประมาณทุ่มหนึ่งละก็คือผมเพิ่งต่อก๊าซต่อลงและ เลเซอร์ลงไปนะครับผมก็คือ GTX 1070 นะครับซีรีส์10เนาะก็ตอนนี้กำลังหา pool อยู่นะครับโอ้เป็นไง เพิ่งอาบน้ำเสร็จน่าจะขาวๆไปหน่อยนะครับเพื่อนๆ กำลังหา pool อยู่ครับ ว้าวอันนี้ให้ดูครับมีไฟด้วยนะครับผม เป็นหัว8 pin นะครับ แต่ว่าสายผมสั้นผมมีหัวต่อจากตัวเก่าเนาะ RTX 2060 นะครับผมตอนนี้ผมหยุดอยู่นะครับ สวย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 ให้ดูก่อนให้ชม นี่ ก็เหมือนฮาร์ดดิสก์ด้วยครับ พัดลม3ใบ ก็ผมใช้ ตัวพ่วงการ์ดจอนะครับจะรกๆหน่อยเพื่อนๆเห็นไหม สายสีฟ้าเนี่ยสายล่างเห็นไหมตรงนิ้วผมอะ แล้วก็การ์ดจอ3ใบครับทั้งหมดบนแผงนี้สายไฟรกนะครับยังไม่ได้จัดเลยยังไม่มีเวลาก็คือพอเวลาได้ตัวใหม่เมาส์คือเอาเสียบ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 เลยนะครับ นี่ ให้ดู นี่อวดนะครับอวดอวดอวด โอเคครับตอนนี้กำลังหา pool อยู่นะครับ มี เป็น ASUS นะครับ GeForce GTX 1070 ครับ แล้วก็ ตรงนี้กำลังหา pool อยู่นะครับ ก็มีทั้งหมดที่มีนะครับก็คือเขาจะเจออยู่ที่25 pool นะครับผม ตอนนี้กำลังหาไปแล้ว14 pool นะครับกำลังไล่อยู่ โอเคเดี๋ยวกำลังไล่อยู่นะครับเดี๋ยวถ้ามันขุดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ขุดได้แล้วนะครับผมตอนนี้ขุดที่38 บาทนะครับผม ขุดได้ 0.02751 นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับราคาบิตคอยน์นะครับผมตอนนี้บิตคอยน์อยู่ที่ประมาณ 1,400,000 กว่าๆนะครับผมกว่าๆใช้คำว่ากว่าๆเพราะว่ามันขึ้นลงนะครับ ถ่ายนะวันที่ 14 เดือนมกราคม ปี 2565 นะครับผมเป็นเดือนมกราคมณวันนี้นะครับบิตคอยน์อยู่ที่ประมาณ 1,400,000 นะครับผม ขุดได้วันละ38 บาทนะครับอันนี้ผมขุดได้ประมาณ5นาทีนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ5นาทีไฟนิ่งๆอยู่ที่38 บาทนะครับแต่ว่าไม่ได้ overclock นะครับแค่เพิ่ม พัดลมลงไปแค่ 75% เท่านั้นเองเพราะว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดมือสองนะครับคนขายบอกว่าคือมัน overclock ไม่ได้ overclock แล้วมันดีดออกมันหลุดนะครับแต่ผมก็เลยยังไม่ได้ลอง overclock นะครับผมขอลองตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูเป็นระยะนะครับ ตอนนี้ให้ขุดร่วมกับ RTX 2060 นะครับผม ดูค่าที่ต่างกันนะครับผม ตัวนี้ขุดได้ 0.03719 นะครับ เป็น RTX 2060 6 กิกนะครับ อันนี้เป็น GTX 1070 นะครับผม ก็คือจะขุดได้ 0.0277 นะครับผม เดี๋ยวต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือค่า hash rate นะครับผม ก็คือ อันนี้เป็นแรม8 กิกนะครับผม เป็น 25 นะครับ เห็นชัดไหมกล้องจับโฟกัสไหมครับ 25.252 นะครับ ตรงนี้จะเป็น เห็นไหมครับ 33 33.82 นะครับผม โอ้แรงอยู่นะครับ ขุดได้เป็นเงิน ที่เดี๋ยวนะ โฟกัสไม่จับ 90 บาทนะครับ ถึง 91 บาท เดี๋ยวต้องรอดูมันก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะ เป็นระยะเป็นระยะ ค่อนข้างร้อนนะครับ ครับเพื่อนๆก็อยู่ตามที่เห็นเลยนะครับผมก็อยู่ hash rate อยู่ที่ประมาณ 25 นะครับ 24 25 เนาะก็ ขุดได้เนี่ยก็คือเท่าที่ให้เห็นนะครับผม ประมาณ 38 บาทใช่ไหม37 38 บาทวิ่งถึง 40 บาท 41 42 มันอยู่ประมาณนี้ครับแล้วแต่รอบมันมาเนาะ ก็ตอนนี้ขุดร่วมกันกับ RTX 2060 นะครับผมเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณ 90 บาทถึง 93 บาทนะครับ 2 ตัวรวมกันเนาะก็คือจะเป็น RTX นะครับผม 2060 วิ่งอยู่ที่ 33 นะครับผมผมตีแค่ 33 เนาะอันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ 25 นะครับผม GTX 1070 ของ ASUS นะครับผม อุณหภูมิตัวนี้การ์ดค่อนข้างเย็นนะครับเย็นมากเลยเพราะว่ามันเป็น3ใบพัดหรือเปล่าครับแต่พอเอาตัวเนี้ย โดนขวางนะครับโดนขวางจากการ์ดจอนี้อุณหภูมิวิ่งถึง 67 เลยนะครับผมของ RTX นะ 2060 เนาะ นี่เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะRTX 2060 นะครับจะอยู่ใบข้างในครับค่อนข้างร้อนนะครับแล้วมีพัดลมตัวเนี้ยมี GTX 1070 นะครับผม มาบังไว้เนาะนี่ โอเคเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ทำให้การระบายอากาศมันไม่ค่อย เหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมเอามาใส่ตรงนี้เนาะ โอเค ไฟเปลี่ยนได้หลายสีนะครับผมเปลี่ยนของมันไปเรื่อยๆการ์ดค่อนข้างเย็นอาจจะเป็นเพราะว่าเขามี3ใบพัดนะครับแล้วก็มีพัดลมตัวนี้เป่าออกมา ช่วยเป่าช่วยนะครับ1070 ผมไม่ได้ overclock นะครับผมแค่เพิ่มพัดลมให้เขาเป็น60นะครับเพราะว่า overclock แล้วมันหลุดครับผม แต่ว่า2060นี่ผม overclock อยู่ครับ จะเป็นไปตามนี้เนาะเดี๋ยวนะ นี่ อันนี้เป็น2060นะครับ จะลากเมมอยู่ที่ 1,300 ครับถึงลากขึ้นได้ถึง 1,400 แต่ผมลดลงมานะครับ core clock อยู่ที่ -10 นะครับ พัดลมอัดเต็มนะครับก็ยังร้อนอยู่นะครับ power limit นะครับเหลือ72ครับสุดเลยลากออกมาสุด แต่ว่าตัว1070นะครับ1070นี่ไม่ได้ overclock อะไรเลยนะครับเดิมๆเลยเสียบเข้าไปเลย แล้วก็ ใส่ พัดลมให้60ครับเดี๋ยวต้องรอดูสภาพตอนกลางวันก่อนนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้คือเวลากลางคืนเนาะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามีการ์ดจอตัวใหม่หรือว่ามีอะไรดีก็จะมาบอกกันก็คือเหมืองผมมีอยู่2เหมืองเนาะถ้าเพื่อนๆคนที่เคยตามคลิปผมอยู่ก็คือจะมีอยู่ในห้อง stream อีกหนึ่ง rig นะครับผม ก็อยู่เล็กว่า rig เลยเป็นคอมนะครับผมมีการ์ดจอ2ใบก็คืออยู่ในห้องแล้วก็ไอตัวข้างนอกเนี่ยจะเรียกเป็น rig ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมีแผนจะซื้อตัว 3060 มาครับอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวยังไงก็รอชมรีวิวนะครับเดี๋ยวจะนอกจากจบคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวอีกสักวัน2วันเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับผมว่ามันลากไฟหรือว่ามันขุดต่อเนื่องแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นการมือสองด้วยเนาะ GTX 1070 ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเลยนะครับกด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 
Tom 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 lele lulu mayang.